สโตรกก้านสมองใครก็เสี่ยงเป็นได้แบบเด๋อดอกสะเดา โรคใกล้ตัวที่ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุ แต่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ จากกรณีเด๋อดอกสะเดา นักแสดงตลก ก็กำลังรักษาตัวเองจากอาการป่วยสโตรกก้านสมอง เคสนี้มีหลายเรื่องที่เราสามารถเรียนรู้และนำมาเตือนตัวเองได้ มาลองดูทีละประเด็นค่ะ สโตรกไม่เหมือนกันทุกแบบค่ะก้านสมองคือศูนย์ควบคุมชีวิต หลายคนได้ยินคำว่าสโตรกก็จะนึกถึงภาพแขนขาอ่อนแรง พูดไม่ชัด หน้าเบี้ยว แต่จริงๆแล้ว ตำแหน่งที่เส้นเลือดสมองแตกหรืออุดตัน มีผลต่ออาการโดยตรง ในกรณีของคุณเด๋อ เส้นเลือดก้านสมองแตก ก้านสมองเป็นเหมือนศูนย์กลางสั่งงานชีวิตทั้งหมด ทั้งการหายใจ การกลืน การพูด การเคลื่อนไหวตา และการทรงตัวถ้าเส้นเลือดตรงนี้มีปัญหา อาการจะรุนแรงกว่าสโตรกที่เกิดขึ้นที่สมองส่วนอื่นๆ และก้านสมองเป็นบริเวณที่บอบบางสุดๆ การแตะเพียงนิดเดียวก็เสี่ยงต่อชีวิตค่ะ ทำไมบางคนเป็นสโตรกซ้ำได้ สโตรกไม่ใช่โรคที่เกิดครั้งเดียวแล้วจบ คนที่เคยเป็นแล้วจะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเป็นอีก โดยเฉพาะถ้าเรามีโรคประจำตัวอยู่ เช่นโรคเบาหวาน ความดัน ไขมันสูง หรือสูบบุหรี่ต่อเนื่อง สถิติการแพทย์ก็บอกชัดๆเลยค่ะว่า คนที่เคยเป็นสโตรกแล้วหนึ่งในสี่จะเป็นซ้ำภายในห้าปี ถ้าไม่คุมโรค ไม่กินยาสม่ำเสมอ และไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปัจจัยเสี่ยงของใกล้ตัวที่เรามองข้าม ถ้าเราลองมองเช็คปัจจัยเสี่ยงของคุณเด๋อ จะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่า มีทั้งสูบบุหรี่นาน มีโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และดื่มน้ำน้อย ซึ่งจริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่คนไทยจำนวนมากก็เป็นกัน หลายคนคิดว่าไม่เป็นไร สูบบุหรี่ก็เพราะเครียด เบาหวานก็กินยาไปเรื่อยๆ ความดันก็ช่างมัน แต่ความจริงคือทุกอย่างสะสม จนวันหนึ่งกลายเป็นสโตรกขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว การรักษาโรคหลอดเลือดสมองที่ดีที่สุด คือการป้องกันไม่ให้เกิดโรค ซึ่งการป้องกันไม่ให้เกิดโรคคือการลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ลงให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ ในกรณีผู้ป่วยที่เคยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง การดูแลไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำ รวมถึงการฟื้นฟูภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตถือเป็นสิ่งสำคัญค่ะ Enwei ได้เลือกใช้ตำรับยาสมุนไพรจีน ซึ่งมีความโดดเด่นในการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดสมอง ช่วยให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ ด้วยการทะลวงเส้นลมปราณ สลายเลือดคั่ง ผลักดันการไหลเวียนของเลือด ฟื้นฟูระบบประสาทและเซลล์สมอง ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดการอักเสบปริแตกของหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ลดระดับไขมันในเลือด ระบบหลอดเลือดก็เหมือนท่อน้ำ มีการติดขัดเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยง หมั่นใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว หลอดเลือดสมองตีบ ตัน แตก ป้องกันและดูแลได้ค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีน Enwei ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีน Enwei ที่สายด่วนสุขภาพ Enwei ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า